สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้ก็เป็นกิจกรรม
โอ้ยน่าฟังมากเลย
กิจกรรมอะไรคะ กิจกรรมคะ
พิธีวันไหว้ครูค่ะ เป็นพิธีวันไหว้ครูนะคะ ที่เราได้น้อมรำลึกนะคะ วันนี้มีหลายคนเสียน้ำตา
เสียน้ำตา
นะคะ
ซึ้งๆนะคะ ก็จะมีอาจารย์เข้าร่วมทุกท่านนะคะ ของศูนย์ดุริยางค์วัดสุราษฎร์ธานี
ใช่ ค่ะ
ก็นี่เป็นพิธีกรรมพิธีการเสร็จแล้ว
เมื่อกี้ช่วงพิธีการก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเอ่อช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ขายพวงมาลัยแล้วก็เดี๋ยวจะมีการแสดงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ประกวดด้วยนะคะ บอกว่าวันนี้อาจารย์จิ๊บกระซิบนะคะว่าของรางวัลใหญ่กว่าช้างตัวนึง
ใหญ่กว่าช้างตัวหนึ่งอ่าเดี๋ยวจะเป็นของปี
ปีสามค่ะ
ปีสามก่อนนะคะ
เขาบอกโคตรน่ารักเลย
จ้าเดี๋ยวจะเอ่ออัดคลิปไว้ให้ชมกันนะคะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศทั่วๆไปนะคะของของงานในวันนี้นะคะ จะมีการแอบขายพวงมาลัยทีวีทีวีทีวี
หาเงินหาเงินพวงละห้าบาท
พวงละห้าบาทนะคะนะของรางวัลเราไม่ให้ดูก่อนนะคะอาจารย์จิ๊ก ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีด้วย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
เอกนะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมนะคะอาจารย์จิ๊กวันนี้เป็นยังไงคะบรรยากาศ
บรรยากาศก็มีน้ำไหลออกมาจากตาเล็กน้อยนะคะ พอดีนั่งข้างอาจารย์น้ำเย็นนะคะ
ค่ะนิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยเองนะคะ ซึ้งซึ้งนะคะ ประทับใจที่นักเรียนทุกคนน่ารักค่ะ
อ่านะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราค่อยลงให้ต่อไปนะคะเดี๋ยวดูบรรภาพบรรยากาศนะคะอาจารย์อาจารย์กิ๊กใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นภาพบรรยากาศนะคะ ตอนนี้นะคะจะเป็นการแสดงของนักเรียนระดับชั้นปวชสามนะคะของเรานะคะครึกครื้นกันเลยทีเดียวนะคะ
อ่า โอเคเตรียมตัวปวชหนึ่งเต็มที่ไหมคะอาจารย์เต็มที่ไหม
เต็มที่ค่ะเต็มที่ค่ะ
ปวชหนึ่งเต็มที่นะอ่าปวชหนึ่งเต็มที่นะคะเดี๋ยวเรา
จ้ะเต็มที่
รอแป๊บหนึ่งนะคะ เครื่องเสียงพร้อมไหม พร้อมไหมคะอ่าเครื่องเสียงก็พร้อมนะคะ เครื่องเสียงพร้อมพวงมาลัยพร้อม แต่ นักแสดงยังไม่พร้อม เดี๋ยวรอนักแสดงสักสักสักครู่นะคะ เดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศเอ่อทั่วไปในงานชื่อ เปิ๊บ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  อ่าทักทายทักทาย บ๊ายบาย อ่าบ๊ายบายบ๊ายบาย อ่าได้อ่ะไปไปดูบรรยากาศรอบๆโอเค ตั้งใจมาก พวงมาลัยมีในมืออ่าถ่ายด้วยถ่ายด้วยนะคะถ่ายด้วยนะคะพวงมาลัยนี่เตรียมเอาไว้สำหรับอ่ามืดพวงมาลัยนี่เตรียมไว้สำหรับ อ๋อสำหรับพี่ฟูนะคะ ตอนนี้ตอนนี้บอกแล้วนะคะว่าพวงมาลัยพร้อม คนพร้อม กองเชียร์พร้อม เครื่องเสียงก็พร้อม แต่ รอนะคะพร้อมแต่ชุดการแสดงก็เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเรา อืม ค่ะรอเตรียมความพร้อมนะคะ สักครู่เดียว เดี๋ยวจะอัดคลิปมาฝากกันนะคะ โอเคจืดๆบ๊ายบาย